ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียกไปด้วย ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่ จนกระทั่งถึงเวลานี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ พวกเราได้สร้างความรู้ตัวหรือว่าเจริญสติให้มีให้เกิดให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสีย อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้ง อย่าพากันผลัดวันประกันพรุ่ง พยายามทำ ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียกไปด้วยไม่ต้องพนมมือก็ได้ วางกายให้สบาย วางใจให้สบาย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆดูสิ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆให้เป็นธรรมชาติที่สุด สักสองสามเที่ยว กายของเราก็รู้สึกว่าสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจ ก็จะชัดเจน พยายามสร้างความรู้ตัว ให้มีให้เกิดให้ต่อเนื่อง พลั้งเผลอแล้วก็เริ่มใหม่ ค่อยพัฒนา ค่อยพัฒนาหรือว่ามาสร้างผู้รู้ ส่วนใจของเรานั้นเป็นธาตุรู้ ทั้งรู้แล้วก็ทั้งหลงทั้งเกิด ทั้งเป็นธาตุกิเลส เราก็มาค่อยเจริญสติเข้าไปอบรมใจของเรา แต่กำลังสติของเรามีน้อย นี่ก็ยากที่จะเข้าไปอบรมใจของเราได้ เราอาจจะอบรมใจของเราได้เป็นบางครั้งบางคราว แต่เรารู้ไม่ต่อเนื่องเราก็อบรมใจของเราไม่ได้ ใช้ตัวเองไม่เป็น ต้องพยายาม สร้างผู้รู้เจริญสติเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน พึ่งของเราให้ได้ทั้งระดับสมมุติ ความเป็นอยู่ของเราก็ให้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ ระดับวิมุตติระดับจิตใจเราก็ไม่ให้ไปหลงไปยึด เราก็ทำความเข้าใจแต่ละวันแต่ละวัน เรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือไม่ เรามีความเพียรเพียงพอหรือเปล่า หรือว่ามีแต่ความเกลียดคร้าน ก็ครอบงำ เรามีความเสียสละมีความอดทน มีความขยัน รู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจ ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างนี้ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างนี้กายทวารทั้งหกหูตาจมูกลิ้น กายเขาทำหน้าที่อย่างนี้ ภาษาธรรมภาษาโลก จนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้รู้เรื่องชีวิตของตัวเรา เข้าถึงคำสอนของพระพุทธองค์ คำว่าอัตตาอนัตตาเป็นอย่างไรสมมุติวิมุตติเป็นอย่างไร รู้หลักของอริยสัจสี่ ความทุกข์ทุกข์อยู่ในระดับไหนระดับสมมุติระดับวิมุตติระดับกายระดับวิญญาณ วิญญาณในกายของเราเป็นอย่างไร เราต้องศึกษาค้นคว้าไม่ใช่ว่าไปผลัดวันประกันพรุ่งปล่อยวันเวลาทิ้งทุกเรื่อง ที่เราจะต้องศึกษา สิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ปล่อยทิ้ง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาความรู้ตัวเป็นอย่างไรสติเป็นอย่างไร จนกระทั่งถึงเวลานี้ที่จะขบจะฉัน เราจำแนกแจกแจงความอยากความหิวออกจากกันได้แล้วหรือยัง ใจเกิดความอยากเราดับได้ไหมเราละได้ไหม เราควบคุมได้หรือไม่ กายวาจากายของเราปกติ ปกติเราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนไป ทำลายคนโน้นคนนี้ใจของเราก็ไม่ได้ไปคิดอคติเพ่งโทษคนโน้นคนนี้ ไปพูดจาส่อเสียด วาจาของเราก็ไม่ได้ไป ว่าคนโน้นคนนี้เราต้องทำความเข้าใจ ให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่าจะไปเอาตั้งแต่ทำแต่ไม่รู้จักทำ จะไปปฏิบัติธรรมมีแต่ความเกลียดคร้านเข้าครอบงำ มันก็ไปไม่ถึงไหน คนที่จะฝึกหัดปฏิบัติธรรมคนที่จะเข้าถึงธรรมได้ ต้องเป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศ ขยันในการขัดเกลากิเลสขยันในการละกิเลสขยันในการทำความเข้าใจ สติเราพลั้งเผลอได้ยังไง ใจของเราเกิดขึ้นมาได้อย่างไรอาการของความคิดขันธ์ห้าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไรเรารู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็รู้จักดับเอาไว้ รู้จักดับใช้สมถะเข้าไปดับ ใจของเรามีความแข็งกร้าวเราก็พยายามละความแข็งกร้าว สร้างความอ่อนน้อมถ่อมตน ใจของเรามีพรหมวิหารมีความเมตตาหรือไม่ รู้จักให้อภัยอโหสิกรรม รู้จักแก้ไข รู้เรื่องของกรรม กรรมส่วนรูปกรรมส่วนนาม รู้จักละกรรมละความคิดกรรมคือการกระทำระดับสมมุติ ระดับวิมุตติค่อยไล่เลียงลงไปเรื่อยๆ ปรับรับปรับปรับสภาพใจของเราแก้ไขใจของเราให้ได้ ถ้าเราสอนใจของเราไม่ได้ไม่มีใครจะสอนให้เราได้เลย นอกจากตัวของเรา เรามาเจริญสติเข้าไปอบรมใจของเรา พลั้งเผลอก็เริ่มใหม่ กำลังสติของเรามีไม่เพียงพอเราก็ค่อยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันของเรา จนมองเห็นหนทางเดิน ว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ก็ต้องพยายามงานสมมุติเราก็ขยันหมั่นเพียรอย่างประโยชน์ ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์สูงสุดประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์อยู่ปัจจุบัน เราทำปัจจุบันให้ดีก็จะส่งผลออก มาไปถึงอนาคต จนกว่าเราไม่กลับมาเกิดกันนั่นแหละเอาเราวันนี้ก็เจริญธรรมเพียงเท่านี้ พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ตบ ทำความเข้าใจกัน